พวกเราที่มา ทำวัดสวดมนต์ บนศาลานี้ เรามี ความแตกต่างกันหลายอย่าง ไม่ใช่ในเรื่องเพศอย่างเดียวบางทีเรื่องวัยด้วย แล้วก็ อาจจะรวมถึง พื้นเพความเป็นมา รวมทั้งสภาวะ อย่างหลายคนในที่นี้ก็เป็นโยม บางคนก็เป็นแม่ชี แล้วก็บางท่านก็เป็นพระ แต่แม้จะมีความแตกต่างกันอย่างไร เรามีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันนะ อย่างน้อยนะ ก็คือเราทุกคนต่างเป็นนักเรียน ไม่ใช่ นักเรียนรุ่งอรุณอย่างเดียวนะ ที่อยู่บน ศาลา แม้จะครองจีวร ก็เป็นนักเรียนเหมือนกัน รวมทั้งหลวงพ่อด้วย ถึงแม้ว่าจะ เรียนจบมัธยมเรียนจบมหาวิทยาลัยมานานแล้ว พวกเรา ในที่นี้นะที่เป็นพระก็ยัง เป็นนักเรียนอยู่เช่นเดียวกับ พวกเธอ นักเรียนที่ว่านี่คือนักเรียนวิชาชีวิต ถึงแม้ว่าจะ ไม่ได้เรียนวิชาการวิชาชีพ แต่ว่า อย่างหนึ่งที่เรายังต้องเรียนอยู่ แม้อายุจะมากแล้วคือวิชาชีวิต นักเรียนรุ่งอรุณก็เหมือนกันนะ แม้ว่า ตลอดเวลาหลายปีเรา สิ่งที่เราเรียนในห้องเรียน ล้วนแล้วแต่เป็นวิชาการ และจำนวนไม่น้อยก็เป็นวิชาชีพ แต่สิ่งหนึ่งที่เรา ละทิ้งไม่ได้เลยก็คือวิชาชีวิต บางคนอาจจะเพิ่งเคยได้ยินคำนี้นะวิชาชีวิต เพราะว่าเราคุ้นเคยกับ แต่คำว่าวิชาการ แล้วก็ วิชาชีพ ที่นักเรียนเรียนในโรงเรียนและต่อไปก็จะเรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ย ส่วนมากเป็นวิชาชีพนะ ก็คือวิชาที่ช่วยในการ ประกอบอาชีพ หรือเรียกง่ายๆว่าทำมาหากิน เราเรียน มัธยมเพื่อจะได้นะไปต่อมหาวิทยาลัย และเมื่อเราเข้ามหาวิทยาลัยเราก็จะแยกออกมาเป็นคณะ แพทย์บ้างวิศวะบ้างสถาปัตย์บ้างบัญชีบ้าง นิเทศศาสตร์บ้าง ทั้งหมดนี้เนี่ยมันเป็น ล้วนแต่ บ่งชี้ถึงวิชาชีพนะ จบแล้วก็ไปเป็นเป็นหมอไปเป็นวิศวกรไปเป็นสถาปนิก ไปเป็นนักบัญชีไปเป็น นักสื่อสารมวลชน ซึ่งวิชาวิชาชีพนี่มันก็เป็นสิ่ง จำเป็นเหมือนกันนะสำหรับพวกเรา เพราะว่าเราก็ต้อง รู้จัก ยังชีพเลี้ยงตัวเองให้ได้ เราจะให้พ่อแม่เลี้ยงเราไปตลอดก็คงไม่ถูก และพวกเราคงจะไม่มีมรดกที่จะ พึ่งพาอาศัยโดยที่ไม่ต้องทำมาหากิน เราเรียนวิชาชีพเราเรียนวิชาการเนี่ยก็เพื่อได้ไม่เพียงแค่ประกอบอาชีพ แต่เพื่อ จะได้ทำประโยชน์ให้กับโลกทำประโยชน์ให้กับสังคม โดยการใช้ความรู้ของเรา ในการดัดแปลง เปลี่ยนแปลงสิ่งรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมหรือนามธรรม ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติหรือว่าสิ่งแวดล้อมทางสังคม อย่างคนที่เรียนทางรัฐศาสตร์นะเขาก็ เอาอาศัยวิชาการนี่แหละนะมา เพื่อ ปกครอง หรือว่า จัดความสัมพันธ์กับผู้คน เพื่อให้เกิดประโยชน์ ให้เกิดการเป็นอยู่ร่วมกันอย่างราบรื่น แต่ว่าไม่ว่าเราจะมีความรู้ ทางด้านวิชาการหรือวิชาชีพอย่างไรเนี่ย เราก็ทิ้งวิชาชีวิตไม่ได้ เพราะถึงเราจะมีความรู้มากมาย จบหลายปริญญามีอาชีพ ที่มั่นคง เราก็ต้องเราก็ยังต้อง เจอปัญหาเจออุปสรรค ไม่ใช่แค่อุปสรรค จากการทำงานแต่ว่า ยังรวมถึงปัญหาชีวิตปัญหาครอบครัวปัญหาความสัมพันธ์ ซึ่งที่จริงเนี่ย ปัญหาเหล่านี้เราก็เริ่มเจอนะ หรือเจอมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เรา รู้ความเป็นเด็กหรือว่าขณะนี้เองก็ตาม หลายคนก็มีปัญหาความรักหลายคนก็มีปัญหาความสัมพันธ์กับ พ่อแม่ มีปัญหา ในเรื่องของครอบครัว มีปัญหาความสัมพันธ์กับเพื่อนฝูง ทั้งหมดเนี่ยมันต้องอาศัยวิชาชีวิตนะ ที่ปัญหามันเกิดขึ้นส่วนหนึ่งก็เพราะ เราไม่รู้จักวิชาชีวิต แต่ถ้าเรา รู้จักวิชาชีวิต มากเท่าไหร่เนี่ย เราก็จะ สามารถรับมือกับปัญหาต่างๆได้ดีขึ้น จะเรียนจบด็อกเตอร์ มีปริญญาเอกกี่ใบก็แล้วแต่ เมื่อเจอปัญหา ชีวิตปัญหาความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ปัญหาการทำงาน ถ้าไม่เข้าใจปัญหาชีวิตนี่ก็ ชีวิตก็ตกต่ำย่ำแย่นะ เกิดความเครียดเกิดความกลุ้มอกกลุ้มใจ บางทีถึงกับฆ่าตัวตายแล้วก็มี มีเดี๋ยวนี้มีจำนวนมีคนจำนวนมากเลยนะที่มีความรู้ทางด้านวิชาการมาก แต่ไม่สามารถแก้ปัญหาชีวิตของตัวได้ อันนี้เขาเรียกว่าความรู้ท่วมหัวตัวไม่รอด เคยได้ยินใช่ไหม สำนวนเนี่ยความรู้ท่วมหัวตัวไม่รอด ที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่าความรู้ที่เขามีมันเป็นแต่ความรู้ทางโลกหรือความรู้ ในทางวิชาชีพ จะรู้ในรู้มากมายเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ เพราะว่าเป็นหรือว่ารู้เกี่ยวกับ การก่อสร้างเพราะเป็นสถาปนิกหรือวิศวกร แต่พอ เจอ คนรัก หนีจาก หรือว่าเจอ ความเจ็บความป่วยสูญเสีย คนรัก อาจจะไม่ใช่เพราะว่าเขาทิ้งเราไปแต่เพราะเขาล้มหายตายจากไปจากชีวิตของเรา ก็เสียศูนย์เลย อันนี้เพราะว่าความไม่รู้จักวิชาชีวิต วิชาชีวิตเนี่ยเป็นวิชาที่เกี่ยวกับความจริงของชีวิต ซึ่งความจริงของชีวิตเนี่ยนะส่วนหนึ่งเราก็ได้เพิ่งสาธยายกันนะเมื่อสักครู่ ที่จริงทุกเช้าแล้วทุกเย็นเนี่ยนะ เดี๋ยวพอตอนเช้าเนี่ย สิ่งที่เราสาธยาย มันเป็นเรื่องของ วิชาชีวิตทั้งนั้นเลย มันเป็นเรื่องความจริงของชีวิตที่ พวกเราต้องเผชิญ มันไม่ใช่แค่เกิดมาแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายนะแต่ว่ามันยังต้องเจอกับ ปัญหาอุปสรรคต่างๆมากมาย ซึ่งถ้าเราเข้าใจและวางใจได้ถูกนะ มันก็ ไม่ทำให้เรานะเป็นทุกข์มาก และยิ่งถ้าเราพบว่าไอ้ความทุกข์ ที่เกิดขึ้นกับใจเนี่ยนะ มันเกิดจากการที่เราวางใจผิดพลาด เราไม่รู้จักนะดูแลจิตใจของเราให้ดี มันก็เลยเกิดความทุกข์ แต่ถ้าว่าเรารู้จักวิชาชีวิตนะแล้วก็เห็นความสำคัญนะ ของการฝึกตน การฝึกใจ ให้มีสติให้มีความอดทน นะให้มีปัญญาในการเข้าใจความจริง ปัญหาต่างๆนะมันก็ ไม่ทำให้เราคับแค้น หรือว่า กลุ้มอกกลุ้มใจได้ ในวิชาชีวิตเนี่ยแกนกลางของมันนะคือการที่เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องตัวเราเอง เรียนรู้เรื่องใจของเราแล้วก็สามารถที่จะ ดูแลรักษาใจของเราได้ ถึงแม้จะเรียนเก่งแค่ไหนถ้าเรา ไม่สามารถจะดูแลจิตใจของเราได้ แม้แต่เวลา จะ ทำข้อสอบหรือว่า เข้าห้องสอบนี่เราก็แย่นะหลายคนนี่ โอ้ เตรียมตัวมาเยอะมากเลยนะ ก่อนจะเข้าห้องสอบเนี่ย แต่พอ แต่พอจะเข้าห้องสอบนี่โอ้เครียดนอนไม่หลับ ผลที่เกิดขึ้นคืออะไรนะ ทำข้อสอบไม่ได้ ทั้งๆ ทที่ พอออกจากห้องสอบนะโอ้ย มันรู้เลยนะว่าจะตอบว่าอย่างไร สติปัญญาพรั่งพรูออกมาเลยหลังจากที่ออกจากห้องสอบแล้ว แต่ตอนอยู่ในห้องสอบเนี่ยคิดไม่ออกสมองตื้อ เพราะอะไรเพราะเครียด และความเครียดมันเกิดจากอะไรนะมันเกิดจาก ความ ความกลัว กลัวว่าจะสอบได้ไม่ดีกลัวจะ สอบไม่ได้คะแนนสูงอย่างที่ต้องการ แล้วก็ปล่อยให้ความกลัวความเครียดนะ มาเล่นงานจิตใจโดยที่ไม่สามารถที่จะ รับมือกับมันได้ อันนี้ก็เพราะขาดนะ ความรู้หรือทักษะในเรื่องวิชาชีวิต ไม่รู้จักการฝึกจิต ทำให้ ใจเนี่ยมันไปพะวงกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น หรือว่าไปยึดติดถือมั่นนะกับ คะแนน จนกระทั่งเกิดความกลัว ยิ่งอยากจะได้คะแนนดีๆเท่าไหร่เนี่ยมันก็ยิ่งเกรงมากเท่านั้นนะ เพราะความอยากมันตามมาเพราะความกลัว อยากได้อะไรมันก็กลัวว่าจะไม่ได้อย่างที่อยาก อยากได้สี่นะ ถ้าอยากได้มากๆเนี่ยมันก็กลัวว่าจะไม่ได้สี่ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยเกิดความเกรงขึ้นมา ผลก็คือ นึกอะไรไม่ออกนะเวลาทำข้อสอบ ทั้งๆที่มันเป็นข้อ เป็นข้อที่แสนจะง่ายเหลือเกิน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆนะว่านะถ้า หากเรา นะ ไม่รู้จักตัวเองหรือว่าไม่รู้เท่าทันจิตใจของเราหรือไม่รู้จักการ ฝึกฝนดูแลจิตใจของเราเนี่ย ไอ้ความรู้ที่เรามี แม้จะ มากเพียงใดเนี่ยมันก็ ไม่สามารถจะช่วยเราได้ ที่จริงแม้กระทั่งความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับพวกเราในขณะที่มาปฏิบัติอยู่ที่วัดเนี่ย สี่ห้าวันที่ผ่านมาเนี่ย บางคนทุกข์มากบางคนทุกข์น้อย ที่ทุกข์มากนี่ก็เพราะว่า ไม่ได้รู้เท่าทันจิตใจของตัววางใจไม่ถูก ถ้าวางใจได้ถูกนะ ก็สามารถที่จะ อยู่ปฏิบัติที่วัดได้ด้วยใจที่ไม่ทุกข์มาก ทุกวันนี้เนี่ยการเรียนของเราเนี่ยมันเป็นการเรียนที่ อัดแน่นความรู้นะ จนกระทั่ง สมองเราเนี่ยนะเต็มไปด้วย ความรู้ทางวิชาการมากมาย แต่ว่าจิตใจเราเนี่ยนะกลับ ถูกทอดทิ้ง เรียกว่า สมองโตนะแต่หัวใจเล็ก ก็ว่าได้นะ เรารู้เยอะ แต่ว่า เราไม่สามารถที่จะ กล่อมเกลาหรือว่า บังคับจิตใจของเรา นะให้ มันเป็นไปอย่างที่เราต้องการได้ มันก็เคยเกิดปัญหาที่ว่าเนี่ยดีชั่วรู้หมดแต่อดใจไม่ได้นะ ดีชั่วรู้หมดดีชั่วรู้หมดเนี่ยเป็นเพราะว่าเรามีความรู้เยอะ เดี๋ยวนี้นักเรียนเนี่ยมีความรู้เยอะนะอาจจะเยอะมากกว่า หลวงพ่อด้วยซ้ำ เพราะว่า มีศึกษาวิชาการต่างๆโดยเฉพาะทางโซเชียลมีเดีย แต่ว่าความรู้ที่มีเนี่ยมันแทบจะไม่มีประโยชน์เลยเพราะว่าถึงเวลาปฏิบัติมันปฏิบัติ ไม่ได้เพราะว่าใจมันไม่มันไม่เอาด้วย นะ อย่างหลายคนก็รู้นะว่าเออ ไอการเล่นวิดีโอเกมนานๆมันไม่ดีนะแต่ว่า ก็ไม่สามารถที่หักห้ามใจได้นะ อันนี้เขาเรียกว่าดีชั่วรู้หมดแต่อดใจไม่ได้ เพราะเราไปเน้นแต่เรื่องสมองนะแต่เรา มองข้ามเรื่องหัวใจหรือเรื่องจิตใจไป แต่ถ้าเรามาให้ความสำคัญกับการฝึกจิตฝึกใจไว้บ้างนะหรือมากๆเท่าไหร่เนี่ย จนเกิดความสมดุลระหว่างสมองกับหัวใจนะ เวลา มีความคิดว่าจะทำอะไร ใจมันก็เอื้อเฟื้อเกื้อกูลหรือว่าคล้อยตามไปด้วย ถึงเวลาที่จะ ปฏิบัติ เราก็รู้การปฏิบัติเป็นของดีนะแต่ใจมันไม่มันไม่ไป มันก็งองแง เวลาจะเตรียมสอบเวลาจะทำรายงานนะ เราก็รู้ว่าเราต้องให้เวลากับมันแต่ว่าใจเนี่ยมันมันไม่คล้อยตาม มันก็งองแง อันนี้เป็นเพราะว่าใจเราไม่ถูกฝึกมายังไม่ต้องพูดถึงว่า นะ ใจเนี่ยมันถูก นะสิ่งร่อเร้าเย้ายวน ที่ทำให้เราไม่สามารถจะทำอย่างที่เราเห็นว่าดีเห็นว่างามได้ เราอยากจะ ให้เวลากับการเรียนการสอบนะแต่ว่า ใจมันก็คิดถึงแต่เรื่องการเที่ยวคิดถึงเรื่องเกม หรือการเที่ยวห้างเนี่ย มันก็เลย ไม่สามารถที่จะมีสมาธิกับการเรียนการเตรียมสอบได้ ในการหันกลับมารู้นะรู้จักจิตใจของเรา นะอันนี้สำคัญมากนะ และการรู้จักจิตใจของเราเนี่ยบางครั้งอาจจะเริ่มต้นมาจากการที่เรารู้จักสังเกต คนอื่น มีเด็กคนหนึ่งนะเป็นเด็กญี่ปุ่นนะ อยู่ป สามนะชื่อชินทาโร่ ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะการศึกษาเขาเนี่ย เวลาปิดเทอมใหญ่เนี่ย นักเรียนทุกคนจะต้องทำวิจัยนะวิจัยอิสระ ศึกษา เรื่องใดก็ได้ แล้วก็มารายงาน ต่อ ต่อหน้าชั้นเรียนนะเมื่อได้เวลาเปิดเทอม อันนี้เป็นสิ่งที่เขาทำมาตั้งแต่เด็กป หนึ่ง เลยนะป หนึ่ง นี่ก็ต้องไปทำวิจัยนะ ต้องมีหัวข้อ เช่นอาจทำวิจัยเรื่อง แมลงในละแวกบ้าน หรือว่า พืช พืชมีดอกนะ ในเขตตำบลของฉัน ชินทาโร่เนี่ย เขาก็ มีปัญหาว่า ไม่รู้จะทำวิจัยเรื่องอะไรดี สาพ่อ พ่อก็บอกว่าเอา แล้วลูกเนี่ยอยากจะทำอะไรอยากจะทำเรื่องอะไร เมื่อถ้าตัดเรื่องการเรียนออกไปก่อนนะอยากจะทำเรื่องอะไร อยากจะรู้เรื่องอะไร ชินทาโร่บอก อยากจะรู้วิธีที่ทำให้แม่ไม่โกรธ เพราะว่าแม่นี่ชอบดุชินทาโร่อยู่เรื่อยเลย พ่อก็เลยบอกว่าเอ้า ทำหัวข้อนี้แหละ ชินทาโร่ก็ สงสัยไม่แน่ใจว่าจะดีหรือ นะเดี๋ยวครูจะหาว่ามันไร้สาระ นะ แต่พ่อก็สนับสนุนนะ ให้ลองทำเรื่องนี้ดู ถ้าถ้าครูมีปัญหาเดี๋ยวพ่อจะไปคุยกับพ่อไปคุยกับครู ชินทาโร่ก็เลยเริ่มต้นจากการศึกษาวิจัย นะว่า แม่โกรธตัวเองเนี่ย มีแบบแผนอย่างไรบ้างนะ การโกรธของแม่เนี่ย มันมีลักษณะอย่างไร ก็ศึกษาสามข้อนะสามอย่างนะคือวันหนึ่งเนี่ย แม่โกรธกี่ครั้ง โกรธนี่คือโกรธชินทาโร่นะ วันหนึ่งเนี่ยแม่โกรธกี่ครั้ง นะ และสอง เวลาแม่โกรธเนี่ย แม่โกรธช่วงไหน แต่ละช่วงของวันคือเช้าสายบ่ายเย็นเนี่ย โกรธกี่ครั้ง นะ และสามแม่โกรธเพราะอะไร และชินทาโร่ก็ เฝ้าสังเกตนะว่าวันวันหนึ่งนี่แม่ นะโกรธชินทาโร่ เมื่อใด คอยจดเลยนะ วันนี้แม่โกรธชินทาโร่เนี่ย สองครั้งสามครั้งโกรธเวลาไหน เช้าหรือเย็น โกรธเรื่องอะไร จดบันทึกเอาไว้นะแล้วก็ทำเป็นกราฟ ทำเป็นกราฟเอาไว้ นะว่า แม่โกรธตอนไหนกี่ครั้งในวันหนึ่งวันหนึ่ง ผลออกมาเนี่ยหลังจากที่ทำศึกษาวิจัยหนึ่งอาทิตย์หรือหนึ่งอ่าสี่อาทิตย์หรือหนึ่งเดือนเนี่ย ปรากฏว่า ตกใจมากเลยนะ แม่โกรธชินทาโร่เนี่ยถึงห้าสิบเอ็ดครั้ง โอ้ ถือว่าเยอะนะเพราะว่าจริงๆก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่าวันหนึ่งไม่ถึงสองครั้ง ลองสังเกต ถ้าเป็นพวกเรานี่แม่จะโกรธเรานี่วันหนึ่งสามสี่ครั้งก็ได้นะ นี่ขณะที่แต่ละแต่ละคนก็พยายามที่จะอย่างเช่นแม่นี่ก็พยายามที่จะไม่โกรธชินทาโร่นะเพราะรู้ว่าชินทาโร่นี่ทำบันทึกอยู่ ส่วนชินทาโร่นี่ก็พยายามที่จะไม่ทำอะไรให้แม่โกรธเพราะว่า นะ ถ้าแม่โกรธชินทาโร่เยอะๆนี่มันก็ดูไม่ดีนะ ในการวิจัยเนี่ย แต่ผลการวิจัยพบว่าแม่โกรธชินทาโร่เนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ย ห้าสิบเอ็ดครั้งโอ้โหชินทาโร่เดี๋ยว ไม่เคยนึกเลยนะว่า เราจะทำให้แม่โกรธขนาดนี้ เริ่มรู้ตัวแล้วนะ แล้วก็สังเกตนะว่า แม่โกรธชินทาโร่มากเนี่ยช่วงไหนช่วงตอนเย็น ช่วงตอนเย็นเพราะอะไรเพราะว่าตอนเย็นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ชินทาโร่ไม่ค่อย สนใจทำการบ้านนะเอาแต่ดูโทรทัศน์หรือว่าจะไปเล่นเกม ตอนเช้านี่แม่ก็ไม่ค่อยโกรธชินทาโร่เท่าไหร่ การวิจัยนี่นะ มันทำให้ชินทาโร่เนี่ย รู้จักตัวเองดีขึ้นว่าโอ้เรานี่ ไม่เคยไม่คิดว่าจะทำให้แม่โกรธขนาดนี้ แต่ที่มันน่าสนใจเนี่ยคือว่า พอไปรายงานในชั้นเรียนนะ ครูก็ชอบนะ แล้วก็ชื่นชมนะชินทาโร่มากโอ้วิจัยของชินทาโร่นี่เยี่ยมเลย ครูเนี่ยนำเสนอนะส่งผลงานชินทาโร่เนี่ย ไปเข้าการแข่งขันระดับจังหวัดระดับประเทศนะได้รางวัลนะ เป็นเด็กชั้นประถมคนเดียวที่ได้รางวัล แต่อันนั้นรางวัลไม่สำคัญเท่ากับว่าชินทาโร่เนี่ยได้รู้จักตัวเองมากขึ้นนะว่า ให้เรานี่ทำให้แม่โกรธอยู่บ่อยๆและนับแต่นั้นมานะชินทาโร่ก็พยายามที่จะระมัดระวังตัวเอง พยายามที่จะ ทำตัวให้ดีขึ้น อันนี้จะเรียกว่าสิ่งที่ชินทาโร่ทำนี่มันเป็นวิชาชีวิตก็ได้นะ ถึงแม้ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของวิชาวิชาการเนี่ย และจะดียิ่งขึ้นนะถ้าว่า ไม่เพียงแต่สังเกตนะว่า แม่โกรธเรากี่ครั้งนะแต่ลองสังเกตตัวเราเองด้วยว่าวันหนึ่งนี่เราโกรธกี่ครั้ง พวกเราเคย รู้ตัวไหมเวลาโกรธเนี่ย เวลาโกรธไม่ว่าจะเป็นเพราะโกรธเพื่อนโกรธแม่โกรธพ่อหรือคุณเคืองหงุดหงิดเนี่ย เราเคยรู้จักเคยสังเกตตัวเองบ้างไหม อารมณ์เนี่ยมันความโกรธเนี่ยมันเกิดขึ้นกับเราแท้ๆ แต่เรากลับไม่รู้ ถ้าเป็นเพราะเราไม่รู้เนี่ยนะ เราก็เลยสร้างปัญหาต่างๆตามมา มากมาย ไอ้วิชาชีวิตเนี่ยมันก็เริ่มต้นจากการที่เราเนี่ยหันมาสังเกตตัวเราเอง หันมา สังเกต อารมณ์และความคิดของตัวเอง ความคิดและอารมณ์อยู่ในหัวแท้ๆเนี่ยหรือว่าอยู่ในใจก็แล้วแต่เนี่ย เรากลับไม่รู้จัก แล้วเราก็ปล่อยให้มันครอบงำวงการจิตใจของเรา หรือรวมทั้งพฤติกรรมของเราด้วย คนเราเนี่ยถ้าว่าเราหมั่นสังเกต นะความรู้สึกหรืออารมณ์ของตัวเองเนี่ย ไม่ทำให้เราเนี่ย เป็นทาสหรือว่าเป็นเบี้ยล่างของอารมณ์เหล่านี้น้อยลง เพราะว่าอารมณ์เหล่านี้เนี่ยมันคลองจิตคลองใจได้เพราะเราไม่รู้ตัว แต่เมื่อก็ตามที่เราสังเกตเห็นมันนะ โอ้เรา เริ่มจะมี เริ่มจะเป็นนายเหนือมันได้ ทุกวันนี้เนี่ยเราส่องกระจกดูหน้าตัวเองเนี่ยวันหนึ่งกี่ครั้งเคยจดไว้บ้างไหม ถ้าเราเนี่ย แทนที่จะไม่เพียงแต่จะ ดูหน้าของตัวเองในกระจกนะแต่ว่า หันกลับมามองดูใจของตัวเองด้วยเนี่ย ในจำนวนที่พอๆกันนะว่ามันจะทำให้ใจเรานี่ ปลอดโปร่งผ่องใสมากขึ้นเลยนะ แต่ทุกวันนี้เรา มองหน้าตัวเองในกระจกแต่ว่าเรากลับไม่รู้ใจตัวเอง และเดี๋ยวนี้สิ่งที่เราทำมากกว่าการนะ มองกระจกนะก็คือการมองจอ จออะไรนะจอโทรทัศน์จอโทรศัพท์ วันหนึ่งเราดูเรามองจอโทรศัพท์นี่วันหนึ่งกี่ครั้งนะถ้าอยู่ที่บ้านเนี่ย หลวงพ่อว่านี่เป็นร้อยแล้วนะเป็นร้อยเลยนะ วันหนึ่งเนี่ย และ ถ้าเราเนี่ยไม่เพียงแต่มองจอโทรศัพท์นะแต่ว่ามองใจของเราด้วย อย่างน้อยครึ่งหนึ่งนะของการมองจอเนี่ย ว่าเราจะรู้จักตัวเองได้เยอะเลยนะ แล้วเราจะสามารถควบคุมจิตใจและอารมณ์ของตัวได้ ที่เรามาปฏิบัติเนี่ยก็เพื่อให้เรามาเห็นใจของตัวเองให้มารู้ทันใจของตัวเอง แต่เราไม่ต้องรอ มาปฏิบัติที่วัดนะถึงจะเห็นใจของตัวเองเนี่ย ที่บ้านหรือที่โรงเรียนเราก็สามารถที่จะสังเกตเห็นใจของตัวเองได้ เตือนตัวเราอยู่เสมอนะเออ ทุกครั้งที่เรามองจอโทรศัพท์เนี่ย เราอย่าลืมนะมองใจของตัวเองด้วย ไม่ว่าจะดีใจเสียใจ ไม่ว่าจะหงุดหงิด หรือว่า ปลื้มใจ การเห็นใจของตัวเองเนี่ยไม่ว่าจะกุศลหรืออกุศลเนี่ยนะ ไม่ทำให้เรา สามารถจะ ควบคุม จิตใจของตัวเองได้ไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ ถ้าคนเรานี้ถ้าตกเป็นทาสของอารมณ์เมื่อไหร่เนี่ยนะ แม้ว่าเราจะมีความรู้เยอะ เราก็จะหาความสุขได้ยากเราก็จะเอาแต่เป็นคนที่หงุดหงิดขี้โมโห ลองถามตัวเองว่าเนี่ย ทุกวันนี้ที่เรามีปัญหา นะกับ เพื่อนก็ดี มีปัญหากับพ่อแม่ก็ดีเนี่ย กี่ครั้งที่เราเห็นความโกรธ ในใจเรา ในขณะที่เราพูดอะไรไปเนี่ยเรารู้ทันนะอารมณ์ความหงุดหงิดความโกรธที่เกิดขึ้นไหม ถ้าเรา ตราบใดที่เราไม่รู้ทันนะ เราก็จะถูกอารมณ์เนี่ยมันพาเราไป จนกระทั่งเรา ทำในสิ่งที่ไม่สมควรแล้วเราก็มาเสียใจภายหลัง วิชาชีวิตเนี่ยมันเริ่มต้นจากการที่เราเนี่ยหันมารู้จักตัวเอง หันมารู้เท่าทันอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นนะของการที่เราจะเป็นตัวของตัวเองและเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราจะรักตัวเองอย่างแท้จริง เราจะรักตัวเอง ไม่ได้เลยนะ ถ้าเราปล่อยให้อารมณ์ ต่างๆเข้ามาครอบงำ เพราะนั่นคือการซ้ำเติมตัวเอง เราจะรักตัวเองแต่เราเราบอกว่าเรารักตัวเองแต่เราซ้ำเติมตัวเองด้วยความโกรธด้วยความ นี้ มันก็จะเรียกว่ารักตัวเองไม่ได้ เวลาเสียเงิน แทนที่จะเสียแต่เงินก็ปล่อยให้ใจเสียด้วย อันนี้เรียกว่าซ้ำเติมตัวเอง เวลารถติดแทนที่จะ เสียแค่เวลาก็เสียอารมณ์ด้วย อันนี้คือการซ้ำเติมตัวเอง เพราะเราวางใจไม่ถูก เราก็เลยปล่อยใจให้มันหงุดหงิดไปกับรถติดปล่อยใจให้เศร้าโศกไปกับการที่สูญเสียเงิน เราซ้ำเติมตัวเองเราบ่อยมากเลยนะเพราะการที่เราไม่รู้จักไม่รู้ทัน อารมณ์ของตัว และเพราะเหตุนี้เนี่ยเราจึงพูดได้ยากว่าเรา รักตัวเองอย่างแท้